สวัสดีจ้ากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เกมวันนี้หลังเกมลอสแอนเจลิสเลเกอร์นะครับ วันนี้ตั้งใจจะมีคลิปแหละแต่ว่าด้วย jet lag ด้วยก็เลยทำไม่ทันนะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้กลับอยู่ไทยแล้วก็เดี๋ยว run คลิปไปตามปกตินะครับ ก็เริ่มจะแบ่งเวลาทำคลิป ตามปกตินะครับอ่ะ กลับมาสู่เกมกันดีกว่านะครับลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์เจอกับ Houston Rockets เปิดเกมมาเลเกอร์เล่นได้ดีกว่านะครับขุมกำลังของเลเกอร์เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังไม่ได้มีจาเรตแวนเดอร์บิลยังไม่ได้มีเกฟวินเซนต์ก็เล่นไปตามปกติ ก็เปิดเกมมาเล่นได้ดีมาก การทำแต้มวงในเจาะทะลวงวงในขึ้นนำไปก่อนไอเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้ทรงสวยนะ มี run แบบ 7-0 รูปเล่น รูปแบบการเล่นโยน alley-oop มีทรง มิติการเล่นดูง่ายขึ้น ไอเราก็ใจชื้นแล้วว่าเออ วันนี้น่าจะสบายเว้ย เล่นไปเล่นมาเท่านั้นแหละ พอเปลี่ยนเป็นชุด 2 เท่านั้นน่ะ จังหวะเลเกอร์เนี่ยเปลี่ยนชุด 1 เป็นชุด 2 ทีไรเนี่ยโดน run ทุกที วันนี้พอเปลี่ยนเป็นชุด 2 กว่าชุด 2 เนี่ยจะจูนกันติด โดนล็อกเก็ตยิง 3 แต้มไปประมาณ 3-4 ลูกติด โดนจาเลตแวนมีอะไรนะ fredvanvleet มีdilonBrooks มีกรีนจาเรนกรีนแล้วก็ระดมยิงก็กลายเป็น ลอสแอนเจลิสเลเกอร์จากนำอยู่กลับมาตาม 10 แต้มเราก็รู้สึกว่า ทำไมวะ คือทำไมเลเกอร์ต้องเล่นได้แย่ใน quarter แรกตลอดไม่เข้าใจจริงๆ เข้าสู่ quarter ที่ 2 ก็เป็นเกมที่สูสีกันนะครับ รูปแบบการเล่นเนี่ย ก็แลกหมัดกันไปมา คนที่เล่นดีใน quarter ที่ 2 เนี่ยก็เป็น anthonydavis ซึ่ง ต้องบอกเลยนะสำหรับเรานะเกมวันนี้ถ้าไม่มีเรบอนกับเดวิสที่เล่นในมาตรฐานที่สูงอะ่ะยังไงเลเกอร์ก็แพ้ องค์ประกอบรอบข้างแย่มากๆนะครับ แล้วก็เข้าสู่ quarter ที่3เนี่ยจุดเปลี่ยนของเกมก็เกิดขึ้น เอาพาเลนเซนกุลเล่นไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฟาว2ครั้งทีมต้องออกไปพักเขาฟาว4เพราะว่าฟาว5ปุ๊บมันจะเสี่ยงไง เขาก็ออกไปพัก พอพักเท่านั้นแหละ วงในที่ไม่มีเซนกุล มันทำให้เลเกอร์เนี่ยเจาะวงในอย่างเดียว เปิดบอลให้ท่านผอanthonydavis เจาะใน post play ใส่กรีน เจฟกรีนลงมาโดน post play ใครก็ตามโดน post play Lakers เจาะวงในจากจุดนั้นเนี่ย run จากตามกลับมาเป็นนำ quarter ที่3เนี่ยใช้เกมวงในเป็นหลักๆเลย เน้นท่านผอเป็นหลักทำให้เลเกอร์เนี่ยกลับมานำ10กว่าแต้ม แล้วก็เล่น quarter 4ไปได้แป๊บนึง ก็ยังนำอยู่ เขาถอดผอกับออสตินลีฟออก เอาดีโลลงมา เอาแจ็คสันเฮลงมา เอามาพักแป๊บเดียว quarter ที่ 4 โดนล็อกเก็ตเนี่ย run แบบ 7-8 แต้ม กลับมาสูสี เขาต้องเอาออสตินลีฟลงมา เอาผอลงมากลับมา run เกมใหม่ แล้วก็แต้มมันก็เบียดไปมานะครับ เป็นเกมที่ โอ้โห คือผมว่านี่คือฤดูกาลปกติที่เป็นเกม 5 ดาวมากๆ แลกกัน play ต่อ play Lakers ออสตินรีฟยิง 3 ลง กลับมาเนี่ยเราก็เสียวแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ fredvanvleet มันยิงลงแน่เลย มันก็ยิงลงตามที่เราคิดเลบอนกลับไปเอา 2 ฝั่งนี้เซนกุลก็เอา 2 แบบแลกกันหมัดต่อหมัด คือดูแค่ 5 นาทีสุดท้ายก็สนุกมากแล้วอะสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเลบอน post play เสี้ยววินาทีสุดท้าย เขาชิงจังหวะกับ dilonBrooks แล้วก็ได้ในใส่ คืออันเนี้ยมันคือเป็นหนึ่งเรื่องที่อยากจะพูดมากเลยนะว่า มันคงเป็นเรื่องของปีศาจอ่ะ คือเราเห็น dilonBrooks อ่ะ โดนชนปุ๊บกระเด็นปุ๊บนะเขาก็รู้แล้วว่าพอเขากระเด็นปุ๊บอ่ะเขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อหยุดเลบอนไว้เลบอนยิงลูกโทษไม่ดีแล้วเวลาบีบๆเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงที่เลบอนจะยิงไม่ลง 2 ลูกนะเขาก็ทั้งดึงเสื้อทั้งฉุดกระชากเลบอนก็ยังฝ่าไปได้ แล้วใต้แป้นเนี่ยมีอีก 3 คน มี 3 คนที่ใต้ห่วงเลบอนก็ยังหาทางชนได้ฟาวล์แล้วก็ไปยิงลูกโทษ ผมบอก ลูกปิดเกมนี้แม่งคือเวอร์มากๆอ่ะ แล้วในใจเราคิดว่า เฮ้ยเลบอน you จะแบบจะ39 40แล้วยังไม่มีใครเอาอยู่เลยอ่ะ คือ สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันทำให้เห็นว่าแบบเลบอนมันเป็น another level อ่ะ จริงๆนะเว้ย อันนี้ไม่ได้เป็นติ่งเลบอนนะเว้ย แต่ว่าถ้าใครคิดว่าผมเป็นติ่งเลบอนอ่ะ คุณไปดูเกมนี้แล้วคุณจะเห็นความสุดยอดของเลบอนว่ามันเกินคนไปไกลมากๆอ่ะ สุดท้ายเขายิงลูกโทษลงแล้วก็พาลอสแอนเจลิส Lakers ชนะ 105-104 เป็นเกมที่มันมากๆนะครับ ส่วนสถิติหลังเกมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากนัก ถ้าจะต้องบ่นวันนี้ Lakers rebound ดีกว่านะ rebound 42 Rockets rebound ได้ 34 แต่ second chance สูสี แต่เลเกอร์ก็เป็นรองเลเกอร์ได้ 9 คะแนน Rockets ได้ 11 คะแนนนะครับ อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็มี 3 แต้มที่ห่วยมากๆนะครับ เข้าสู่ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่า ประเด็นเด่นหลังเกมเนี่ยก็เรื่องแรกเลยนะครับ ก็จุดเปลี่ยนของเกม อาจจะยังไม่พูดถึง Man of the Match ผมมองว่าจุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยนั่นคือการฟาวล์เร็วใน quarter ที่ 3 ของอัลพาเลนเซนกุล พออัลพาเลนเซนกุลเนี่ยเขาลงมาเล่นประมาณนาทีครึ่ง เขามีฟาวล์ติดตัวในครึ่งแรกอยู่ 2 นาทีครึ่งเนี่ยเขาฟาวล์2ครั้ง ฟาวล์รวมเป็น 4 ครั้ง โค้ชเนี่ยอีเมอุโดกาเขาก็ไม่เสี่ยง เพราะว่าถ้าแช่ในสนามต่อฟาวล์5ปุ๊บเล่นยากเลย ฟาวล์5ปุ๊บคนก็จะเจาะฝั่งเขา ฟาวล์6ปุ๊บป๊อกออกนี่คือเกม end พอดี เขาก็ต้องถอดเก็บไว้ เพราะว่ายังเหลืออีกตั้ง 12 นาทีใน quarter ที่ 4 พอเขาถอดอัลเพเลนเซนกุลออกเนี่ย เดวิดที่เล่นได้ดี quarter 2แหละ แต่ว่าพอไม่มีเซนกุลทางสะดวกเจาะวงในสบาย เดวิดเนี่ยท่านผอเนี่ย quarter แรกได้ 10 แต้ม quarter 2ได้ 4 แต้ม เซนกุลเริ่มจับทางได้แล้วได้ 4 แต้มนะครับ quarter ที่ 3 ไม่มีเซนกุลอยู่ เขาคนเดียวกดไป 13 คะแนน quarter ที่ 4 ได้ 0 แต้ม ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็น quarter ที่ Quarter ที่เดวิดเล่นดีมากๆ แล้วก็ field goal 80%เรียกว่าไม่มีใครเอาเขาอยู่เลยใน quarter ที่ 4 ก็ผมมองใน quarter ที่ 3 ผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่ จุดสำคัญของเกมนี้แล้วก็จุดชี้เป็นชี้ตายเลยแหละไอตอนที่เซนกุนฟาว2ออกไปนั่งเนี่ยถ้าจุดไหนเป็นจุดชนะผมให้จุดนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่2เนี่ยนั่นคือ Man of the Match Man of the Match เนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากลุงเจมส์วันนี้ลุงเจมส์มี 37 คะแนน 8 assist 6 rebound field goal 3 คะแนน ยิงลูกสำคัญด้วย ยิงลูกสำคัญตอนท้ายเกม 3 แต้มยิง 5 ลง 2 field goal 40% field goal โดยรวม 19 ลง 14 field goal 73%ลูกโทษที่ยิงกากมาตลอดเนี่ยวันนี้ยิง 9 ลง 7 field goal 77.8%ซึ่งสถิติเก็บมาให้แล้วกัน วันนี้เลบรอนเนี่ยทำ37 คะแนน เป็นแต้มสูงสุดในฤดูกาลนี้ แล้วก็เขาทำ13 คะแนนใน quarter ที่ 4 แล้วเลบรอนกลายเป็นคนที่ทำ assist เนี่ย 1,500 ครั้งนะครับ เป็นคนที่ทำ assist คนที่ 4 ของประวัติศาสตร์ วันนี้ทำไปเนี่ย 1,504 ครั้งอยู่ใน top 4 ตลอดกาลของ NBA นะครับ โค้ชดาวินแฮมเนี่ยก็บอกแล้วว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยชื่นชมเลบรอนเลบรอนเนี่ยเยี่ยมยอดมากๆ สุดยอดมากๆ แล้วส่วนเลบรอนเนี่ยก็พูดถึง dilonBrooks ว่าการเล่นกับ dilonBrooks เนี่ยเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่สนุกแล้วมันทำให้เขาเนี่ยได้บัฟใส่ dilonBrooks นะครับ มันเป็นเกมที่ดีอ่ะก็ผมรู้สึกว่า ถ้าผมเป็น dilonBrooks นะ ผมจะเลิกปั่นเลบรอน เพราะรู้สึกว่าวันนี้เลบรอนเล่นในมาตรฐานที่สูงมากๆ ผมมองว่าถ้าเลบรอนไม่ได้อยู่ในมาตรฐานแบบนี้ยังไง Lakers ก็แพ้ ทุกจังหวะที่เลบรอนเลือกเล่นถูกต้องทั้งหมด การทะลวงเข้าในเข้าไป layup จบสกอร์ 3 แต้ม ตอนที่ทีมต้องการมากๆแล้วอะในวันที่แบบวงนอกแม่งเกาะแบบ วันนี้วงนอก Lakers กากมากๆอะใช้คำนี้เลยแล้วกัน ผมมองว่าคนที่กลายเป็นเราต้องมาหวังกับเลบรอน แล้วเลบรอนก็ทำได้ในช่วงเวลาสำคัญ ผม เฮ้ยมันมีคำพูดหนึ่งผมแม่งไม่กล้าพูดว่ะ จริงๆอ่ะ ผมแม่งคือติ่งโคบี้นะเว้ยแต่สมมุติว่าถ้าแบบ ผมดูเลบรอนมา 5 ปีอ่ะจนผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติเอาเลบรอนกับโคบี้มาวางไว้คู่กันน่ะ เราต้องเลือกว่าใครจะมีโอกาสพาทีมชนะได้มากกว่ากันน่ะ บางทีผมอาจจะบอกว่า อาจจะเป็นเลบรอนว่ะ เพราะว่าเลบรอนมัน เฮ้ยมันผมพูดได้ปะวะผมรู้สึกว่ามิติของเลบรอนเนี่ยมันมีมากกว่าโคบี้อ่ะมันแบบทั้งการทำคะแนนที่มันชัวร์กว่าโคบี้เขาเก่งมากนะเขาพลิ้วไหวมากนะ แต่เลบรอนเนี่ย มันชัวร์แต่โคบี้เนี่ยอาจจะแบบสวยงามถูกจริตเราแต่ ในแง่ของประสิทธิภาพแล้วก็เกมรับ และเกม rebound บอลเกม assist แบบทุกมิติของบาสอะเลบรอนมันทำได้ดีกว่าเออเราคิดอย่างเงี้ยมาสักพักแล้วอะเรารู้สึกว่า นี่ไม่ได้เป็นติ่งเลบรอนจริงๆนะเว้ยแต่ว่า มันดูบ่อยจนมันรู้สึกว่า ในฐานะนักบาสเนี่ยในความยอดเยี่ยมของความเป็นนักบาสอ่ะอันนี้แม่งอยู่ดีความคิดนี้แม่งมาจากตอนเราตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ คือโคบี้ตอนท้ายอาชีพเขาร่างกายเขาตกไปมากแล้วเลบรอนในวัย 39 แม่งยังเป็นปีศาจอยู่เลยอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะแล้วก็ประเด็นที่ 3 ต้องพูดฝั่งล็อกเก็ตบ้างละกันวันนี้ ผมชื่นชมอีเมลโดก้านะผมรู้สึกว่าตั้งแต่เขาเข้ามาทำทีมเนี่ย ทีมล็อกเก็ต พลิกจากทีมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นทีมที่มีทรงเล่นเป็นระบบสวยงามน่าดูน่าติดตามเขามี fredvanvleet เป็นคน run เกมเป็นคนเดินเกมแล้วก็ fredvanvleet เนี่ยอาจจะมาหายหายในช่วงระหว่างเกมแต่ quarter ที่4เนี่ยถูกต้องทุกอย่างเล่นถูกจังหวะดึงจังหวะ pick and roll ให้เซนกุลจังหวะที่ทีมต้องการคนยิงนอกเขาทำให้ได้เสมอ ผมชอบ fredvanvleet มากๆแล้วผมรู้สึกว่าดีลนี้ไม่ได้แพงไปนะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าการ์ดที่เล่นเป็นเกมแล้วก็คุมจังหวะได้ดีคุณดู fredvanvleet ทำวันนี้เด้15 คะแนน 16 assist 3 turnover แต่แล้ว 3 แต้มก็มายิงลูกสำคัญอีกก็ผมว่าเขายอดเยี่ยมอ่ะสำหรับใจผมนะแล้วก็อัลเพเรนเซนกุลก็ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่า วันนี้คนเดินเกมอ่ะมันการดูล็อกเก็ตวันนี้ไม่ต่างจากการดูเดนเวอร์นักเก็ตเลยอ่ะคนเดินเกมอ่ะมันเป็นทีมนี้มันก็มีอัลเพเรนเซนกุลที่มันเป็นเหมือนนิโคลาโยคิดอ่ะเป็นคนคอย post play จ่ายสวิงวงนอกจ่ายซ้ายจ่ายขวาไขว้หลังแล้วบางทีลูกเก๋าลูกปั๊มอย่างเงี้ยปั๊มปั๊มแล้วก็กระเด้งพื้นให้เพื่อนไปยิงอะไรเงี้ยโห ผมว่า vision ของเกมของเซนกุลเนี่ยเป็นคนที่ดูเพลินมากแล้วเขาไม่กลัวในการ วันนี้ผมว่ามันเป็นบทพิสูจน์ใหญ่ของเซนกุลนะเพราะเขาต้องเจอท่านผอ.ผอ.ก็เป็นตัวท็อปของลีกเขาก็เล่นกับท่านผอ.สบายผอ.ไม่มาเขาก็ floater ยิงระยะกลางคือผมนั่งดูแล้วผมก็หงุดหงิดว่าเฮ้ย เดวิดทำไมมึงไม่ป้องกันมันวะมึงปล่อยให้มันยิงระยะกลางอยู่นั่นน่ะ แล้วก็พอ quarter 4เนี่ยเดวิดเขาก็รู้แล้วว่าถ้าปล่อยระยะกลางเขาก็เสียแต้มเขาชิดเขาพยายามจะชิดมากขึ้นชิดมากขึ้นปุ๊บเซนกุลยกทีเดียวเดวิดหายเลยเขาทะลุเข้าในเลยไปจ่ายให้จาบารีสมิธจูเนียร์จบสกอร์วงในผมรู้สึกว่าเซนกุลเนี่ยครบเครื่องมากๆแล้วก็สิ่งที่มันเห็นได้ชัดเลยวันนี้ค่าบวกลบเนี่ยเขาบวก 21 ช่วงที่ทีมแพ้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาฟาวออกไปเขามี 23 คะแนน 10 rebound 5 assist เป็นเซนเตอร์ที่น่าจับตามองนะในใจผมแล้วก็ เจเรนกรีนเนี่ยวันนี้ แหมเงียบไปหน่อยวันนี้เป็นวันที่เห็นตรงกันและหลายคนบอกว่าเขาเนี่ยมักจะไม่มีมาตรฐานวันนี้เป็นวันที่เจเรนกรีนเนี่ยไม่มีมาตรฐานแล้วก็หายไปจากเกมมี 9 คะแนน 4 turnover ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่มาช่วงต้นกับช่วงท้ายๆอยู่นิดนึงแล้วก็อีกคนนึงอ่ะคือไม่ค่อยมีคนพูดมิติเนี้ยให้เขาเลยอ่ะผมรู้สึกว่า ในมุมผมนะ โคตรส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าผมอ่ะชอบดีลอนบุ๊กว่ะจริงๆผมพูดจริงๆผมดูดีลอนบุ๊กเล่นวันนี้แล้วผมรู้สึกว่าที่เมมฟิสกิลลี่มันแย่ทุกวันนี้ เหตุผลหนึ่งอ่ะมันไม่มีจามอแลนเข้าใจได้ไม่มีเซนเตอร์วงในเข้าใจได้แต่ผมว่าเหตุผลสำคัญน่ะมันไม่มีดีลอนบุ๊กผมรู้สึกว่าดีลอนบุ๊กเนี่ยเป็นคนทำทุกพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมได้ประโยชน์สูงสุดการเล่นของเขาการปั่นประสาทเลบอนระหว่างเกมการพยายามได้ technical foul แล้วก็ ดีลอนบุ๊กเนี่ยพอมาอยู่ที่เนี่ยเขาจะมีมิติหลายอย่างที่เป็น small forward ที่ดีควรจะเป็นน่ะ เขามีเกมรับที่ดี เกมรับเขาดีจริงๆแต่วันนี้เลบอนมันเกินมาตรฐานที่จะเอาอยู่ซึ่งถ้าถามว่าตามทุกตำแหน่งที่เขายืนการเล่นเกมรับแม่งดีมากๆเลยนะวันนี้แต่ว่าเอาไม่อยู่จริงๆแล้ว ถ้าคุณดู ภาพช้าดูอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามจะดึงแล้วเหนียวแล้วทุกจังหวะมีดึงแขนเหนียวเลบอนล้างเลบอนคือทำแม่งทุกอย่างแล้วแต่เอาเลบอนไม่อยู่เท่านั้นเองแล้วก็ในเกมรุกของเขาเนี่ยวันนี้มี24คะแนนมี2 assist มี4 steal เขายิง3แต้มลงไป6ลูก field goal 54% field goal โดยรวม 42% เมื่อไหร่ก็ตามเจอ mismatch เจอตัวที่อ่อนกว่าเขาเจาะในทันทีเมื่อไหร่ก็ตามที่วงในแน่นเขาจะไปหาที่ว่างวงนอกและจบ3คะแนนให้ผมรู้สึกว่าการดูดีลอนบุ๊กอ่ะ เหมือนผมดูบุชโบเว่นน้อยๆบุชโบเว่นอาจจะหยาบกว่านี้แต่ว่านี่คือบุชโบเว่นที่แบบป้องกันได้ยิง3แต้มได้แล้วก็เล่นเกมวงในได้มากขึ้นถ้าเป็น T&D ที่ดีผมว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับผมนะถ้าเขาเลิกปั่นวันนี้ซะหน่อยมันจะสวยเลยผมเขาเล่นดีจริงๆจริงๆคือเรารู้สึกว่าสิ่งที่จ่ายไปไม่แพงเลยกับดีลอนบุ๊คเขาเล่นดีมากๆแล้วก็ส่วนตัวสำรองของล็อกเก็ตเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเห็นชัดเวลาเปลี่ยนเป็นชุด2เนี่ยระบบเกมรับของล็อกเก็ตดีนะครับแต่ว่าป้องกันได้ประมาณนึงอ่ะส่วนอีเมลโดก้าก็บอกว่าวันนี้เราสู้ได้ดีแล้วเราต้านได้ดีแล้วเพียงแต่ว่าในช่วงปิดเกมอ่ะเรายังเล่นแบบไม่ฉลาดไปหน่อยเรายังมีความยังฉลาดไม่พออะไรอย่างเงี้ยยังเล่นไม่ smart ในช่วงปิดเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีของล็อกเก็ตนะในใจผมนะครับประเด็นที่4อยากชวนคุยแล้วกัน วันนี้เป็นเกมที่แปลกพอสมควรก็ quarter ที่4เนี่ยเหมือนทั้ง quarter 1 2 3เนี่ยออสตินลีฟกับดีโลอ่ะมันผัดกันพลาดมันดูไม่ออกว่าใครจะเป็นคนปิดเกมบางวันลีฟบอกก็ควรเอาดีโลมาปิดถูกป่ะวันนี้มันขี่กันมันไม่เด่นชัดสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วง quarter ที่4เนี่ยเขาก็ใช้ลีฟเล่นพอลีฟเล่นไปปุ๊บลีฟไปรั่วอยู่แป๊บนึงไปรั่วอยู่ play 2 play เขาก็เปลี่ยนเอาดีโลลงไปก็เป็นตามช่วงเวลาที่ดูเวลาเนี่ยมันก็เหมือนช่วงเวลาถ่ายชุดพักพอดีถ้ามันพักได้นะผมคิดว่าเขาก็ คงให้ดีโลได้ลองแหละให้โอกาสตอนนั้นเนี่ย Lakers นำอยู่ นำอยู่ไม่ถึง 10 ละ ประมาณ 7 แต้ม 6 แต้ม เขาเปลี่ยนลีฟออก แล้วเอาผอออกด้วย เอาแจ็คสันเฮลงมา พร้อมกับดีโลแถวๆนี้แล้วก็เล่นไป กลายเป็นว่าพอดีโลอยู่ในสนามดีโลก็ไม่ได้ยุ่งกับบอลมากนักดีโลก็เปิดบอลให้เลบอนเล่นคู่กับเดวิด ให้เดบอนกับเดวิดเล่น pick and roll ให้เลบอนเป็นคนเดินเกมไปเลือก play เล่น ดีโลก็ให้บอลแล้วก็วิ่งหนีไปอยู่ corner ไปหาที่ว่าง ก็ไม่ได้มีบทอะไรมากนัก ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรด้วยซ้ำขอโทษทีที่พูดคำนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยจากแต้มที่มันนำอยู่ 6-7 แต้มเนี่ยมันกลับไป เสมอกัน ไปสูสีกัน เหลือแค่แต้มเดียว 2 แต้มเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย เราเห็นเลยว่ามานั่งสำรองเนี่ยหันไปมองแล้วว่าเฮ้ยไอลิฟกลับมาผอ.กลับมา ในช่วง 4-5 นาทีท้ายถ้าผมจำเวลาไม่ผิด ก็เปลี่ยนคู่นี้กลับไป ก็กลายเป็นว่าออสตินลีฟได้เป็นคนปิดเกม แล้วก็การส่งออสตินลีฟลงมาก็มี 3 แต้มเป็น big shot สำคัญในช่วงท้ายเกม ผมว่าลูกนั้นเป็นช็อตใหญ่มากๆที่ลีฟทำได้ แล้วก็ลงมาเนี่ย มันก็มีเลิกโลกลักๆอ่ะ แต่ก็ยังดีไม่ลั่นมากออสตินลีฟเนี่ยก็ตามที่บอกแหละ quarter ที่ 4 มี2 turnover แล้วก็ดีโลเนี่ยก็-4 ยิง field goal 3 ลูกไม่ลงเลย ไม่ได้มีผลอะไรเลย ก็อย่างที่เห็นลีฟ-1ดีโล-4แล้วก็ดีโลมาปิดลีฟเป็นคนปิดเกม ตรงเนี้ย ลีฟเล่นประมาณ 7 นาที 40 วิ ดีโลเล่นไป 4 นาที 18 วินาที ก็ผมรู้สึกว่าผมชวนคุยประเด็นนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ มันเหมือนเลเกอร์ไม่มีชุดปิดเกมอ่ะมันกลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยถ้าลีฟกับดีโลใครเล่นดีก็จะได้โอกาสในอยู่ในชุดปิดเกมนะผมอยากให้คุณสังเกตอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็อยากจะถามพวกคุณว่าถ้าคุณต้องเลือก คือตอนนี้ผมสับสนมากว่าใครควรจะเป็นชุดปิดเกม ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างลีฟกับดีโลมาปิดเกม คุณจะเลือกใครคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ประเด็นสุดท้าย เรื่องนี้เป็นเรื่องบ่นเลเกอร์แล้วกัน ผมเชื่อว่าแฟนเลเกอร์ก็อยากฟังการด่าทีมนั่นแหละ การบ่นนะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์วันนี้ 3 แต้มกระจอกมากๆนะครับ ยิง 29 ลง 6 field goal 20%ถ้าเรื่องนี้เลเกอร์ไม่สมควรจะชนะด้วยประการละทั้งปวง คนที่ยิงเนี่ยแคมริดดิดยิง 5 ลง 1 field goal 20%ทอร์เรนสปินยิง 4 ลง 0 field goal ทั้งหมดยิง 11 ลง 1 แล้วก็ดีโลยิง 5 ลง 1 ยิงต้นเกมลงแต่หลังจากนั้นไม่ลงเลยลุยชิมุระ 4 ลูกไม่ลงเลย วูด 3 ลูกไม่ลงเลย แล้วก็ได้ลีฟมา 2 ลูกยิงลงนะ ก็วันนี้คือดูแล้วกุมกระบาลอ่ะแบบว่าเฮียเมื่อไหร่แบบ ขอโทษที่พูดเฮียแบบว่าโอ้โหไม่ ทำไม3แต้มทีมเรามันแย่ขนาดนี้วะมันว่างแล้วว่างอีกทำไมไม่ลงก็ทีวะมันเกิดอะไรขึ้นกับเลเกอร์ว่า ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะมันควรจะทำได้ดีกว่านี้แล้วมัน หลายต่อหลาย play มัน wide open อ่ะมันเปิดกว้างอ่ะแต่ยิงไม่ลงอ่ะคือมันต้องจับซ้อม3แต้มหรือมันเป็นที่เรื่องจิตใจหรือเป็นที่อะไรอันเนี้ยไม่เข้าใจจริงๆไม่ได้ยิงแบบ ยิงฝืนก็มีแต่ยิงโอกาสดีๆอ่ะแต่มันไม่ลงก็เยอะไม่เข้าใจนะครับ ส่วนคนที่โอเคอ่ะแคมริชดิดวันนี้ผมว่าตัวจริงยาวละ วันนี้ค่าบวกลบบวก 13 แล้วก็เล่นได้ 7 คะแนน 3 assist 3 steal 3 rebound แคมริชดิด จุดเด่นตอนนี้มันชัดแล้วว่าเกมนี้ ถ้าเจอทีมไหนก็ตาม คนไหนที่บุกดีสุด เขาจะเอาแคมไปป้องกัน อันนี้คือหมากแรกที่เห็นชัดแล้ว แล้วก็ลุยชิมุระวันนี้เล่นได้ตามมาตรฐานนะครับ มี 11 คะแนนแม้ว่า 3 แต้มจะไม่โป้ง แต่ 2 แต้มหากินยังทำได้ดีเสมอ แล้วก็เกมรับมีลุยไว้ใจได้นะครับ จุดที่น่าเป็นห่วงสำหรับผมเลย คือตอนนี้ผมโคตรห่วงเลยผมพูดจริง ผมรู้สึกว่า ผมอะโคตร hype กับแจ็คสันเฮเลย แต่พอย้ายมาจริงอะกลับเล่นไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับแจ็คสันเฮอะผมรู้สึกว่าแจ็คสันเฮเป็นหนึ่งตัวที่ผมผิดหวังในตลาดนี้นะ วันนี้มีลงไป 4 นาที แล้วก็ติดลบ 4 มี 0 คะแนน มี 2 rebound ป้องกันก็ไม่ได้เด่นชัด คิดว่าป้องกันจะดีกว่านี้ก็ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วคริสเตียนวูดวันนี้แบบ โคตรเปลืองเวลาคริสเตียนวูดอ่ะผมรู้สึกว่าคริสเตียนวูดอ่ะโอเคมันบวก 8 พอช่วงนั้นมันเหมือนผอเล่นดี แต่ว่าผลงานส่วนตัว 3 แต้มก็ไม่ได้ 2 แต้มก็ไม่ได้ ป้องกันก็ไม่ได้ คือตอนนี้หลังจากผอมองลงมาเนี่ยเป็นแจ็คสันเฮกับเป็นคริสเตียนวูดอ่ะ ตอนแรกเราคิดว่าเราอุ่นใจที่มี2เซนเตอร์ 2 คนนี้นะ แต่พอถึงณเวลานี้เราไม่แน่ใจเลยอะว่า 2 คนนี้จะดีพอจะช่วย Lakers ในรอบลึกๆหรือเปล่า หรือ Lakers ต้องไปเอาดีไอดไวท์ฮาวเวิร์ดไหมหรือยังไงไหมผมรู้สึกว่าแจ็คสันเฮกับคริสเตียนวูดคริสเตียนวูดยิ่งเล่นยิ่งตกอ่ะแจ็คสันเฮก็ยังไม่โป้งสักทีอ่ะ เรารู้สึกว่าสำรองวงในแบบ ใช้ไม่ได้จริงๆอ่ะเกมวันนี้นะ แล้วก็พอลงก็โดนเซนกุลอมยับทั้งคู่เลย แล้วก็ทอร์เรนซ์ปินวันนี้ก็มี field goal 11 ลง 1 ได้ไป 2 คะแนน ซึ่ง ถ้าดูสถิติก็ควรโดนด่า แต่ว่าระหว่างเกมเราไปเห็นความเขาก็ผิดหวังกับตัวเองนะ มันมีอยู่ลูกหนึ่งเขาได้ยิงโล่งๆเลย เขาก็ยิงไม่ลงแล้วเขาก็แบบก้มไปแบบเซ็งอะแบบเหมือนเขาก็ยิงไม่ลงอย่างเงี้ย แล้วก็เขาพยายามจะเข้า rebound บอลตลอด คอยเล่นเกมรับตลอด ก็คิดในแง่ดีว่า เดี๋ยวมันก็คงมา แต่ว่าเรื่องวินัยในการ rebound บอลการเล่นเกมรับ การพยายามเนี่ย การช่วยทีมเนี่ย มันยังทำได้ดีแม้ว่ามันจะยิงไม่มานะ ก็ให้กำลังใจกันต่อไป ซึ่งนะถึงตรงเนี้ย ผมเชื่อว่าจะมีคอมเมนต์บอกว่าพี่ เอาลุยมาแทนเลยไอ้ทอร์เรนซ์ปินเนี่ยไปเป็นสำรองเอาลุยมาแทนน่าจะ work กว่า ผมมองว่าทำแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ทำแบบนั้นเนี่ยชุดสำรองเราอ่ะ พอวนมาเป็นชุดสำรองมันจะมีแต่ตัวแต้มบอร์ดทั้งนั้น แล้วกลายเป็นสำรองเละ เราไม่ควรเอาลุยมาเป็นตัวจริงอ่ะเราถ้ามันไม่ play off นะ play off ลากยาวๆเป็นได้ แต่ถ้าตอนนี้ไว้อย่างนี้ก่อน ไม่งั้นชุด 2 จะเน่าไปกว่านี้อีก มันจะแย่ไปกันใหญ่ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมอยากดูอย่างเดียว ผมเชื่อว่าถ้าจาเรตแวนเดอร์บิลหายกลับมา เขาจะเป็นตัวจริง แล้วทอร์เรนซ์ ปรินซ์จะหลุดตัวจริงอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น 100%เลยนะ เอาแหละก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ Lakers ยังเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ลอยขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็นัดหน้าเจอยูทาห์แจ๊สเป็น in-season นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ถ้าเราชนะเราจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มเข้ารอบต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่มีความหมายเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันไปเกมต่อเกมนะครับ ช่วงนี้มาสายนิดนึง ขอโทษทีภารกิจชีวิตเยอะขออภัยล่วงหน้า แล้วก็รู้สึกผิดเสมอที่ไม่ได้ตัดคลิปให้นะครับ แล้วก็ มีเรื่องหนึ่งก็คือ มันมีกตัญญู Tonight ที่มัน on ไปแล้วอ่ะ เออมันมีคนแบบคอมเมนต์มันเข้าใจผิดเยอะอะถ้าผมมีความคิดอยู่ว่าแบบผมอยากทำ react กตัญญู Tonight แล้วผมอยากเล่าเรื่องสิ่งที่ผมคิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ฟังอะอยากดูไหมถ้าอยากดูเดี๋ยวจะมีโอกาสทำให้ดูนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาหวังว่าคลิปนี้จะ enjoy แล้วก็สนุกกับมันนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้ะ